เป็นชุดเดรสค่ะพี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ ตัวนี้นะคะ ลูกไม้เนื้อนิ่มซับในเนื้อหนาให้อย่างดีงานเป็นคอปกนะคะ พี่กระดุมแกะได้ทุกเม็ดแขนเป็นแบบนี้ค่ะพี่และชายนะคะ พี่บอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาว 40 นิ้วนะคะ และด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายงานตัวแพงค่ะหนูให้พี่แค่ 279 เท่านั้นจากหน้าร้านส่ง 35 นะ งานตัวนี้คือลูกค้าได้ไปวาวนะ งานตัวแพงนะคะ อกหน้าผ้า 50 ความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วนะคะ พี่สีนี้สีกลีบบัวนะคะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่จะไล่สีกลับไปให้ดูนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมค่ะพี่ ไล่สีกลับไปแล้วนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวอยู่ที่ 40 นิ้วค่ะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสี ส้มอิฐนะคะ พี่ตัวนี้เป็นสีส้มอิฐนะ งานสวยมากๆ พี่ดูงานชายนะคะ บอกเลยลูกค้าได้ไปนะ พี่ไม่ผิดหวังเลยงานตัวนี้สวยมากๆค่ะ สีนี้สีขาวนะคะ พี่ผ้าไม่บางซับในเนื้อหนาให้อย่างดี อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาว 40 นิ้วค่ะ พี่เป็นชุดเดรสผ้าลีนินผสมฝ้ายนะคะ พี่สีนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ พี่งานสวยมากๆลูกค้าบอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆค่ะ กับงานตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ตอนนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะ งานสวยมากๆนะคะ พี่ซับในเนื้อหนาให้อย่างดีจ้า สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสค่ะ พี่เป็นสีโอรสนะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ คุณพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ